โอเคครับสวัสดีครับคนวันนี้อยู่กับช่อง NaenandGracechannel นะครับวันนี้ผมจะมาให้ทุกคนดูนะครับว่าสิ่งนี้คืออะไรนะครับสิ่งนี้คือหน้า standby ที่คุณสามารถสร้างได้เองนะครับผมได้สองสร้างนะครับในคลิปนี้โอเคครับ ก็กดไปตรงโกดังครับจากนั้นก็ ซื้อ skin ปีปีปีศาจเพลิงหรือว่าจะเอาตามกิจกรรมก็ได้นะฮะแต่ว่าต้องมี skin กระต่ายนาบี้และ skin กระต่าย และ skin ปีศาจเพลิงนะฮะจากนั้นก็กดนอน กดนอนพอคุณกดนอนปุ๊บนะครับกดกดแปลงร่างพอแปลงร่างเสร็จนะครับให้กลายเป็นกระต่ายลาบี้อ่ะกดไปตรงเป็นเจ้าของแล้วก็กระต่ายลาบี้ใช้ แล้วก็นั้นก็ กดกากบาทแล้วก็ตรงนี้ โอเค จากนั้นเอ้ยจากนั้นคุณก็จะได้แบบนี้นะฮะจากนั้นก็ขุดเตียงทิ้ง แล้วก็วางเป็น slab แทนนะครับ ไม่ใช่สิต้องวางเป็นไมค์ก่อน นี่เอ้ยผิดผิดด้านทุกคนขอโทษทีนะครับ นี่ โอเค วางหูด้านครับทุกคนแล้วก็ ใช่เหรอเนี่ย โอเคโอเคโอเค เมื่อกี้น่าน่าจะวางผิดแล้วก็เอิ่ม ตรงนี้น่าจะน่าจะเล็งยากค่ะทุกคนถ้าจะวางตรงใต้คานไม้เนี่ยทุกคนแต่ว่าจะวางยังไงก็ แล้วแต่ทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้นะ คนทำทำตามผมผมเลยนะฮะ อันนี้คือบั๊กใหม่นะฮะในมินิโวหรืออาจจะเป็นบั๊กเก่าก็ได้นะฮะแต่ผมแค่เพิ่งมารู้ตรงนี้เฉยๆน่าจะเป็นบั๊กใหม่นะฮะเพราะว่าผมไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้เลย นี่ประมาณนี้นะแล้วก็นี่นี่นี่ ทำให้มันมีความหรูหรูหนูหนา แล้วก็เพิ่มตรงนี้มาอีกสองบล็อก ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้อึ๊บ โอเคประมาณนี้ โอเคจากนั้นก็กดบินฮะเพื่อดูความสวยงามประมาณนี้นะฮะ โอเคไปสร้างลำโพงเถอะ โอเคครับมาสร้างลำโพงเถอะมา ถ้าแบบมีคนร้องเพลงแล้วถ้าไม่มีลำโพงแล้วคนจะได้ยินพวกเราได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะทุกคน เสียงของเราก็จะเพี้ยนเพราะนั้นพวกเราต้องสร้างลำโพงนะครับทุกคน อันดับแรกครับก็คือก้อนทรายสีดำและก้อนทรายสีขาวนะฮะต้องใช้สองบล็อกนี้และ และให้และบล็อกที่สามารถเอาไว้เป็นตรงกลางได้นะครับที่ มันจะเอาไว้แบบ แบบ เชื่อมต่อกับสายไฟใช่ไหมฮะทุกคนแล้วถ้าไปเชื่อมต่อกับกับไมค์แล้วเสียงมันจะออกอะทุกคน มันเรียกว่าอะไรนะทุกคนช่วยบอกในคอมเมนต์ด้วยนะว่ามันเรียกว่าอะไรโอเคครับมันมาสร้างอย่างนี้กันเลย โอเคจากนั้นทุกคนก็เอาบล็อกก้อนทรายสีขาวนั่นแหละมาครอบตรงนี้แต่ว่าจะครอบเท่าไหร่ก็ได้นะ ให้ครอบเป็นเป็นตัว ยู นะฮะทุกคน หรือทุกคนจะครอบเป็นวงกลมแบบแบบนี้ก็ทำได้ เห็นนะแต่ผมจะครอบเป็นตัว ยู นะฮะแล้วแล้วแต่ทุกคนนะนะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ นั้นแล้วก็หา แบบโอเคโอเคทุกคนงั้นงั้นผมเอาเอาเอาแบบวงกลมหน่อยทุกคน แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะว่าจะเอาเอาแบบ ตัวยูหรือวงกลมนะแล้วแล้วแต่นั้นแต่ผมส่วนตัวผมจะเอาแค่วงกลมนะฮะแล้วก็เอาลวดหนามนะฮะมาติดตรงนี้ โอเคฮะไปดูอันไปดูตอนที่ผมผมผมสร้างลำโพงต่อไปกันเถอะ โอเคฮะตอนนี้ผมสร้างได้เสร็จนะฮะทุกคน พร้อมวางนี่วาง ตรงนี้เป็นวงกลมนะฮะทุกคน โอเคประมาณนี้แล้วแล้วก็ แบบทุกคนเมื่อกี้เหอเผลอกดทิ้งแล้วก็หานี่ลวดหนามมันนะฮะบล็อกลวดหนามนั่นแหละ มันเป็นบล็อกกันทุกคนโอเคฮะ ไป เขียนกันเถอะโอเคไปกัน ไปกัน โอเคยังยังไม่ไปอีก ไปกัน โอ้โหทุกคนคือเมื่อกี้ทุกคนอยู่ดีๆเกมก็ดับเฉย เอาเกมดับตอนนี้ผมเข้ามาใน map map พี่พี่ฟิวนะนะฮะทุกคน รีบโหลดรีบรีบโหลดเออนั่นแหละรีบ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 โหลดคนดูเขาอยากจะดูกัน เออนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมมาเลยเน็ตเน็ตเกมดีคุณภาพดีครับทุกคนโอเคตั้งชื่อว่าลำโพงนะฮะ ลำโพง ลำโพง แล้วก็สามสามารถ เอ่มคิดไม่ออกทุกคนอ่ะสามารถเปิด เสียง ดังได้ อ่ะลองลองตั้งมั่วเนาะ โอเคฮะไปไปกันเลย วัด หายทุกคน อย่าบอกนะคือไอ้เมื่อกี้มันไม่ save ก็เลยต้องทำใหม่นะฮะ เขียนฮะเดี๋ยวนั่นก็เป็นกระต่ายลาบี้เลย ตามตามหลักสูตรเดิม มันมีสัตว์เพลิงก่อนแล้วค่อยกลายเป็นกระต่ายลาบี้หรือว่าจะเป็นตัวนั้นก็ได้นะฮะแต่แต่ว่าขอให้มีปีศาจเพลิงก่อนนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้นะฮะโอเคจากนั้นนะฮะทุกคนก็กดตรงตัวบ้านเนี่ยทุกคน แล้วก็กดไปไอ้ตรงลำโพงเนี่ยแล้วก็มา มาวางกันมันเดี๋ยววัดวัด ทำไมทำไมมันได้จิ๋วแค่นี้ทุกคน แต่ไม่เป็นไร มันจะฟังเบาใช่ไหมเนี่ยมัน มันยังดังไม่พอใช่ไหม ดังไหมดังไหมไม่พอไหมเออ เออ โอเคครับและสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งสู่หนึ่งพัน subscriber ไปกันบ๊ายบายฮะ กดกดติดตามด้วยนะไป